เอาล่ะสำหรับบรรยากาศของการเลือกตั้งอบต.ที่ผ่านมานี่ถือว่าที่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่คึกคักเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าในรอบแปดปีนะคุณปรเมศ
อ๋อใช่ใช่
อ่า
คือตั้งแต่มี
คสช.
คสชมาเนี่ยนะครับก็ไม่มีการเลือกตั้งถ้าแปดปีนี้ก็สองสมัยแล้วนะคุณอธิยา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าเออฉันก็อยากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างอยากจะใช้สิทธิ์ใช้เสียงของฉันบ้างในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับในพื้นที่ของฉันเนี่ยนะคะก็ก็เลยไปกันอย่างคึกคักทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยบรรยากาศก็ตั้งแต่เช้านะคะเปิดหีบกันแปดโมงเช้าปิดหีบตอนห้าโมงเย็นนะคะบรรยากาศก็ไม่มีปัญหาค่ะทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะประชาชนก็ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันนะคะโดยทางคณะกรรมการกกต.นะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสังเกตการในจังหวัดต่างๆนะคะบรรยากาศของการใช้สิทธิ์ค่อนข้างคึกคักทีเดียวค่ะโดยจากการที่ทางกกต.ไปตรวจเยี่ยมมาในหลายจังหวัดเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าน่าจะใช้สิทธิ์กันไม่น้อยกว่า
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเขาไปกันสามจังหวัดก่อนนะคะไปไปไปดูกันเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศคึกคักซึ่งสอดคล้องกับผลการสำรวจความคิดเห็นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใน สี่สิบสอง จังหวัดนะคะที่ก็พบว่า เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละค่ะที่เขายืนยันว่าจะไปใช้สิทธิ์นะคะ ทาง คุณอิทธิพร ก็บอกว่าอิทธิพรบุญประคองนะคะก็บอกว่าสำหรับเรื่องของการร้องเรียนทั่วประเทศเนี่ยนะคะตัวเลขตอนนี้ก็ยังยังคงจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะคะถึงจะสามารถสรุปได้ว่าจะมีตัวเลขร้องเรียนเท่าไหร่อย่างไรบ้างแต่คุณ
ครับ
อิทธิพรบอกว่า คืนหมาหอน คืนหมาหอนคือคืนก่อนการเลือกตั้ง
ครับ
นะคะ
คือนี่มันเป็นศัพท์ที่เอ่อโบราณมากเลยนะ คือหมาหอนเนี่ยนะ
อาจจะรู้กันใช่ไหม
คือคือเด็กเด็กรุ่นใหม่อาจจะ
อาจจะงงว่า
อะไรคือหมาหอนเป็นผีหลอกเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำไมหมาต้องหอนก่อนวันเลือกตั้งนะ
อ่า อ่า
แต่ <laughs> ว่า ก็เป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะทางด้านของการเมืองก็บอกว่าคืนหมาหอนที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับรายงานว่าหอนมากกว่าเดิม <laughs> เดี๋ยวก่อนแปลว่าอะไร
<laughs> ตีความได้หลายอย่างนะ
คืนหมาหอนที่ผ่านมาไม่ได้รับรายงานว่าหอนมากกว่าเดิมตีความได้ว่า
ตีความได้ว่าเอ่อ
ที่ผ่านมาเนี่ยหอน
หอนอาจจะหอนเยอะปีนี้ก็หอนเยอะเท่าเดิมไม่มากกว่าเดิม
เออ เออไม่มากกว่าเดิม
ไม่มากกว่าเดิม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะนี่ท่านก็พูดกำกวมให้ไปตีความเอาเอง
ค่ะซึ่งสำนักงานกกต.ก็ได้มีการติดตามสถานการณ์มาตลอดนะคะที่ผ่านมาก็มีการลงพื้นที่มีชุดเคลื่อนที่เร็วมีชุดหาข่าวสตช.ก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เพิ่มความเข้มข้นขึ้นในคืนหมาหอนนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าเดี๋ยวรอดูค่ะรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีผู้ร้องไปยังกกต.เดี๋ยวกกต.ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ครับ อ่ามีแน่นอนคือ พอนับคะแนนเสร็จปุ๊บคนชนะเนี่ยไม่ร้องอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะ คนร้องก็คนคนที่อาจจะไม่ได้รับเลือกตั้งซึ่งก็อาจจะมีเรื่องหนึ่งเรื่อง ร้องกรรมการ
ค่ะ
นะนับคะแนนไม่ถูกต้องอย่างงู้นอย่างนี้ร้องคู่แข่ง
ค่ะ
นะทำผิดกฎหมายผิดระเบียบการเลือกตั้ง
ค่ะ
ซื้อเสียงนูติดป้ายเกินอะไรพวกนี้ก็จะจะอยู่ในขอบเขตแบบนี้นะอย่างที่ท่านประธานกกตบอกแหละเดี๋ยวต้องรอรอสักพักหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยคนที่ชนะก็อาจจะดีใจกันคนแพ้ก็อาจจะ
ค่ะ
ขออยากอยู่เงียบๆคนเดียวสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
แล้วพอตั้งหลักได้ปุ๊บทีมงานบอกเฮ้ยมันมีหลักฐานอ่ะเขาก็
ค่ะ อ่า
จะส่งไปที่กกตเขตกกตจังหวัดอะไรก็ว่าไป
ค่ะ